สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ครั้งที่แล้วนะคะก็ได้แนะนำวิธีการสมัคร Pi Network แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการที่ว่าถ้ากรณีที่ชื่อไม่ถูกต้องนะคะ บางคนก็ยังเป็นชื่อใน Facebook เป็นเอ่อเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอื่นหรือเป็นชื่ออื่นที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็จะมีวิธีการแก้ไขให้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้องนะคะ เพื่อจะได้ใช้ในการที่ว่าถือสิทธิ์ครอบครอง พี ไอ นะคะ ก็ยังไงก็เข้ามาชมนะคะเพื่อนๆก็มีวิธีการก็ไม่ยากนะคะ เราก็จะไปที่ขีดสามขีดนะคะ อยู่ซ้ายมือด้านบนนะคะ เข้าไปกดนะคะ ก็จะขึ้นมานะคะเป็นโฮมนะคะ แล้วเราก็ไปตัวที่ล่างสุดนะคะ ตรงโปรไฟล์ของเรานะคะ ตรงโปรไฟล์เราจะเช็คชื่อนะคะว่าเป็นชื่อที่ถูกต้องที่เราจะใช้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้าไม่ถูกต้องก็ให้ท่านผู้ชมแก้ไขนะคะ แล้วก็ username ที่ใช้แล้วก็ใช้แนะนำให้เพื่อนๆมาสมัครต่อนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เช็คดูว่าชื่อนี่ที่เราสมัครมาจาก Facebook หรือว่ามาจากเบอร์มือถือนะคะ กรณีที่มาจาก Facebook ไม่ถูกต้องเราก็อาจจะใช้เบอร์มือถือในการยืนยันยืนยันตัวตนนะคะ ค่ะการยืนยันตัวตนนะคะ ก็จะตะจะต้องเอ่อตามกำหนดนะคะ ที่ล่างสุดนะคะ ล่างสุดด้านขวามือนะคะ จะเป็นกำหนดนะคะ เราจะต้องทำให้เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม และสำหรับท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆที่สมัครใหม่นะคะ ตรงชื่อผู้แนะนำนะคะ กรอก spc เก้าแปด ลงไปนะคะ ค่ะก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ